น่าจะยกชาติภาคใต้นี่ยกขึ้นรอชายนุ่มนี่นะ น้องเปรียบเสมือนบัวใบบังหรือกำลังพุ่มเป็นเจ้านุ่มใครไม่เคยต้อง เราไงเป็นรองเป็นรอย ตรงว่างออกแก่ตายเสื้อของน้องตรงนี้มีเนื้อพุทธนะพอนะ เออ เราคนสมมุติกันว่าเต้า หนุ่มนั่นแหละนะหนุ่ย ของน้องจังข้าวร้อย ทั้งสองแก้มนี่ข้าไปน้องเหมือนจะลองจะลอยผิวเศร้าหน่อยแลแล้วข้าวนวล ปีหน้าชวนกลางวัน ส่งแค้นเนนจัดเวลานัดน้องเบียดเต้า พระธรรมเด็กเศร้านี่ทำไรไว้ละปีทุกแล้วและน้องพระธรรมเต้าทำเต้นไว้แล้ว ทำคิวเหมือนเต็มพระธรรมแกไม่เล่นมัน ทำไม่นองทำเป็นรองเป็นร่างแต่งแก้มแต่งหูพระแต่งรูแต่งเรียวแต่งให้แปลกมีเนื้อแยกเอา ก้องในกายพระทำไว้จะทุกอย่างแต่งเอาไว้ยังไม่ใช่มาแต่งละนี้ พอแต่งไว้ถ้าพอเดือนหน้าเดือนออกน้องเต็มเจ้าเด็กเบาเบาก็ไม่แรง เด็กเศร้าทุกวันออกสิบพันคงไม่แพงชายก็มีอย่างให้เสียเวลา อยู่เป็นโสดแบบนี้น้องกลัวอยู่ก็ไม่ได้ ชามหน้านะน้องอยู่ไม่ได้อ๋อดับพ่อไฟน้องตามผัวดีว่า อยู่ไปนานๆมันป่วยการเวลาคิดให้ทุกเร็วได้ลูกแล้ว เศร้าแก่กายมักจะตายกับเรื่องเกิดเออน้องอย่าเมิดนะเร็วเติดอาปัวน้องนะ ฟังพี่ว่าน้องนี่พาให้กลัวเศร้าแก่เกิดยากและโดยมากมักตาย เพื่อนว่าชัวเรามีผัวเล็กอย่างเล็ก เด็กต่อเด็กมันนักเล่นขาค่ายน้องนะ บางทีไก่นู่น้องสาวอยู่ก็ไม่ได้เป็นไม้อ่อนๆไม่ต้องนอนแรมคืนอายุสิบเก้าสาวไม่ซ้ำมีเรือนพอพูดเรื่องแควนนี่สุดแกนเต็มคืนก็ว่ายิ่งดอกพัวน้องออกหน้าอื่นเพื่อนว่าเราชัวเรามีผัวตั้งหลายคนอีใจมันเล่าใครเอาไปไหนก็ไม่ได้เออได้ไม่ได้ได้แลใครคนน อ๋อ ฮ่าฮ่า งั้น คุณลูกที่คุณพ่อทำไม พอมีความผิดอันใดครับ ในอันนาเหล่าแจงตะแลงดอกเออ ตะแลงก็จะพอจับด้วย ฮ่า ตื่นไม่ใช่เด็กเลวพอที่มาแล่งข้องซอกแซกข้องล็อกเล็กซอกแรกอยู่ปะนั้นนี่ตื่นเป็นผู้รักผู้ใหญ่แล้ว นี่ถ้าสมมติว่าป้อมมีบนหัวเตือนนั้นออกออกมันกระตุ้นกากเปล่าแล้วและผมหวาน นี่มันหัวลานเถอะ อืม เพราะนั้นเราเป็นผู้รักผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก ก่อนพูดจ้าต้องใครครวนต้องคิดเสียก่อนว่าคำพูดแต่ละคำที่ออกไปเด็กมันควัง มันจะเป็นผลประโยชน์ของเด็กหรือไม่ หืม คำลามกอนาจารคำพูดจาเทียดที่ มันน่าเกลียดพอเออ เออเด็กจะดีได้เพราะผู้ใหญ่เด็กจะลาดชาติเจริญเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ใหญ่นี่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก เข้าใจแล้วเออ กูซ่อนนี่ตายแล้วซ่อนถึง ปวดหัวเม็ดแล้ว ไม่อยู่ในโอวาทและคำสั่งสอนผู้ของลูกผู้ให้กำเนิดเลย นี่แต่ที่จริงแหละไม่ใช่ผ้ามานี่ผ้าเตินมานี่รำคาญนี่ตาย ผ้าเตินไปไหนแล้วปลำแต่บัดที่คน วันก่อนพามานอนที่บ้านนั่งยิ่งลำยองแกทุราตาคามเจ้าที่ที่ว่ารุงรองเว้ยเว้ยเว้ย คนมากันเต็มเขาจะว่านั่งลำยองโตปลันเต้นรองไทยอ่ะบอกชาวบ้านก็ตกใจตื่นคนตกใจกันแหละได้ แล้วโมกูยกขึ้นเหี่ยวเลยนุ้ยเหี่ยวแล้วรองไทยนี่ กูกูคลำมาลองเหี่ยวทุกลองต้องครวยลิงมันละ พอกูแย่งไก่ลงไปจึงกัดลิงมันเข้าใจว่านั่งลำยองต้องกลวยให้ มันช่วยได้ป่าไปปอกกันเหมือนชิงกันถึงโคโมงก็ได้ครับ แล้วลิงนั้นก็จะดูบาดเป่านกวีดควาวยังไม่ว่าง แม่มอยู่หน้าลิงจังไข่อยู่แล้ว ไม่ไหวแล้วพอตื่นกูแล ชาติเวทนาเลย บัดที่คนนี้ตายแล้วป้าไปไหนนี่แค่แม่ตุ่มเป็นไม้ได้เพราะไรหรอก สมน้ำหน้าแล้วแหละ ตื่นคำว่าได้เมียไม่มีทางแล้วในชีวิตนี้อยู่กันในดอบอกเบอร์ใครไม่เอาแล้ว อย่าเวทนะ อ่านขี้คลานเตนึ่งขี้คลานลั่งยาวนะ แต่ว่าตางห้าแข็งห้าที่แม่หลักสอนเอาไว้ เอาใจแม่สอนนายห้าจนพบ เออวันนั้นแม่เตรียมตังไว้รอยว่าถือกับข้าวอุตส่าห์สอนไว้ในลูกม่วงหนาว พอยังไปห้าพบ ป้าไปแดกเหล้าหนังร้านเหล้าเลี้ยงเปือนเว้วเว้วดังเสียงดังเลยแต่พอวันตัวเองไม่หนังหน้ามันปี้ดิบด้วย เปือนก็ไม่ชวน ส้มหนำหน้า กลับข้าวบ้านขำพอดีคลานเขาว่าแม่แม่แกด่างแต่ว่าขำที่ซี่ว่ารุงยังไม่นอนด่าพอ พอนอนเอามือเคยหน้าปากนอนคลางอื้อเสียงดังตื้อกูก้มลงเลยไปร้านเหล้าแล้วเหล้า ไปเส้นมาเหล้ายี่สิบ เดินเข้าห้องว่าโอเฮงโอเฮงคลานเข้าว่าแม่กูนอนฟังพอว่าตีนไก่เวอแม่ไม่แรงข้าไก่เวอแม่ไม่แรงพุ่งไก่เวอแม่ไม่แรงแคมไก่เวอแม่ไม่แรงเสียงดังแปลก อีไก่เวอแม่ไม่แรงอ๋อขันมาเจ้าข้องเหตุว่าพอว่า ชั่วโมงเลือเสียงดังโครมกูก้มลงแล้วแม่ที่พอไปนอนรอดำพีอยู่แล้ว อ่ะมันที่มาจัดแล้วแล้วเหอ มันต่อเช้าไม่ต่อต่อรื้อไม่ต้องปากครับควักมากับเบาแควงแค่นี้ โยเมื่อนั้นกับเบาแควงแหละเหมือนกันฟอกเลยนี่ แควงนะเอาอย่างนี้ทำไม่รู้จักไปแล้ว แควงลานตัดป้านั้น ที่เป็นผู้ทำโรงนั่งทำไรที่ช่วยเด็กๆยวน พอเด่นแควงเออ ข้าไม่เตรียมกันนั้นอ๋อเออ ข้าเช่เลยมันเลย ซึ่งว่าไปเที่ยวกับไปเที่ยวกับตื่นงานเดือนทิพย์ใจเออแหละปีแล้วเออกูเที่ยวต้องคนอื่นแควงงานเดือนทิพย์นุกฮิโย เออนั่งลุงดูราดีเกดนตรีลำตัดยังขาลุยเน้นแควงไม่แลมจบแล้วชิงชาร้อยไต หนังโอ้ชิงชาหลุงจ้าเลย เน้นแควงงั้นว่าขึ้นไปแล้วนวลหนึ่งเหลาขึ้นไปแล้วนวลเหลาล้อมล้อมล้อมขึ้นไปแน่ๆเลยว่ะ อยากที่ที่ว่าลุงบอกกูว่าเจ็บขี้ใครอะเด่นแควงนะ ถึงกูบอกว่ารู้แห้งแล้วที่ขี้ ไม่พลื้อรู้แห้งแล้ววะ ไปร่องวันกูไปตามพบอยู่โรงพักนายจับไปข้างวะ ใช่อะข้าวขี้เนี่ยตัวตัวซับเขาแล้วอ๋อ ได้เรื่อง เฮ้ยไม่ไหวแล้ว อย่าลืมว่าตื่นกับผมนี่ตอนนี้ก็ยกให้เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ถึงน้องช่วยวาลีน้องที่วาลาเป็นผู้นำ นำมาครั้งนี้เผื่อปราบเทียนน้ำแผ่นดินและปราบยักษ์ เพราะฉะนั้นเราต้องวางบุคลิกลักษณะวางมาแต่มันต้มก็เป็นนักรบ ไม่ใช่ว่าอยู่ล็อกเล็กล็อกเล็กไอ้เด็กมันไม่หนับหน้าตื้อตา ไงไงเข้มแข็งอยู่ไอ้ครึมครึม อืมไอ้หนักไอ้ขู่ต่อสู้พอเห็นแหละมันตกตะลึง นี่หรือตลอดหยิบที่ชั่วโมงเลยกูแลถึง จำได้ไหมที่พูดนี้ครับข้าพเจ้าจะปฏิบัติคำสั่งของคุณลูกที่เคารพแล้วอืม ดีมาก ตอนนี้น้องชายวลีน้องชื่อวลาครับเชื่อมตัวเลยครับพอยังอีกเจ็ดวันแล้วยักษ์มันจะมา ค่ะ เราสองคนพี่น้องทำงานในครั้งนี้หว่านเพื่อเพื่อหวังผลนะจ๊ะใช่แล้วค่ะ ถ้าเราสองคนมีชัยชนะยักษ์เราสองคนพี่น้องจะได้เป็นทองแล้วก็ปิดพระองค์เดียวกัน คือจะได้แต่งงานกับองค์ชายวงเหมราตามที่เราปรารถนาไง จะได้มีตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่งพระชายาไง ถูกแล้วจ้ะน้องเอ๊ะ นั่นดูมันนายทหารกำลังขึ้นมาทางนี้นี่เออเชิญค่ะ เชิญทางนี้ก็นายทหาร เอ่อ สวัสดีครับคุณไซวลีคุณศรีวลาในโคมในชาม โอ้สวัสดีค่ะ ท่านมีธุระอะไรถึงได้มาตอนเช้าน่ะเนี่ย เออคือเวลานี้กษัตริย์ทั้งสองพระองค์น่ะ ทรงทราบของการมาของคุณทั้งสี่คนอย่างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ท่านมีความพระประสงค์ต้องการจะขอดูตัวคุณทั้งสี่คนนอกเหนือไปกว่านั้นขอให้คุณทั้งสี่คนจงได้เตรียมอาวุธติดมือไปด้วย นะ ขึ้นไปหน้าพระที่นั่งวันนี้ ไปเพื่อทำการประลองฝีมือต่อหน้าพระที่นั่ง และต่อหน้านายทหารประชาชนทุกคนที่ไปดู ดูซิว่าคุณจะมีความสามารถจริงไหมมีฝีมือจริงหรือเปล่า นะถ้าไม่เอาไหนก็ได้ยุติกันไปถ้า เห็นว่ามีฝีมือพอสมควรก็จะได้ ลงมติในที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรแล้วให้คุณต่อสู้กับยักษ์ได้ ขอเชิญท่านกลับไปก่อนเถอะค่ะฉันขอเวลาแต่งตัวสักเล็กน้อย และอย่าลืมไปประลองฝีมือวันนี้นะ ค่ะ เออนี่ในโคมในชาม ครับ เรามาอยู่เมืองนี้ก็หลายวันแล้วนะพี่นะ วันนี้เป็นวันสำคัญเราจะต้องไปโชว์ตัวที่หน้าพระที่นั่ง อันนี้ก็ให้คุณทั้งสองคนแต่งตัวให้เรียบร้อยครับ ไปกันได้แล้ว ขอเชิญครับ เมื่อเตรียมตัวจับซ่องเศร้านี่ก้าวลงจากห้อง เมื่อโคมกับจำตามน้องบัดนี้จากห้องใหญ่ ให้ลองล่องไปไหน พร้อมโคมจำสองปีที่รวมใจปากกาไม่ขึ้นควาว ต่อหน้าองค์พระเจ้าเวียงวัง นำท่านผู้ชมมาพบกับหน้าที่วัดป่าเรไร วัดแห่งนี้ที่องค์ชายวงเหมรามาศึกษาธรรมะ พร้อมด้วยลูกหมียอดทองที่เป็นนายทหาร แต่เวลานี้องค์ชายวงเหมรามามีบ่วงคล้องคอซะแล้วครับ ผู้หญิงคนนี้ไงครับที่เป็นบ่วงคล้องคอที่สำคัญขององค์ชาย คำว่าบ่วงคล้องคอหมายความว่าไงเขาจะมีอะไรผูกพันกันบ้าง พี่น้องก็ติดตามดูต่อไปครับ นี่น้องที่ปากรนะตอนเป็นสาวน้องได้คว้าปฏิบัติ อยู่ที่วัดตาฤาษี มีรูปงอมาสวมใส่เทวีเรื่องเท่านี้ใครไม่รู้ น่าเสียแล้วสักผู้คน แม่นตาเพียมารารัวน้องกลางปาในเป็นทองพี่กอดน้องลายอ่อน ถึงน้องรูปชั่วพี่ชายนี่กอดไม่ทนพอหลับคนพี่มากอด กอดน้องติดตลอดคืน น้องงามปรามแต่รูปงามบอกว่ารักถึงยิกลักสามชม ก็เพียงแค้นคมคืน ครั้งที่หนึ่งน้องนี่หรือยอมกอดกลืนให้ใจชื่นใจน้อง ตามต้องการ พอน้องเชยพี่ก็เลยในค่ำคืนน้องฉันไม่ทองพี่วง ทำไมไม่สงสาร ทองก้องน้องพุทธนยันเป็นพยานพี่มาปานาเรื่อง ไงเมียพี่เครื่องนำใจ เรือมารากูเกลียดนายลูกนี่ลูกนี่นะว่าน้องพุงนี่นะพี่นะ ไม่แน่ อย่าจ้าน้องแอมาลาไม่ยุ่งแล้วน้องจะไม่พุงใหญ่น้องนะ น้องเป็นสาวเสียตัวนี้จะลงไปกลับอย่างไรความเป็นสาว ลาวไม่มี น้องลูกชั่วตัวดำพี่ทำได้หรือนำใจผู้ชาย คนนั้นไม่บัดสี พี่ถือว่าน้องไม่กล้าพรองวาจีจนกระทั่งทิพนารี เวลานี้น้องมีกัน ถ้าพี่ไม่รับเป็นเมียเราจะเสียให้เฉิดคอตายดีกว่าอยู่ แล้วสู้ฉัน เราจะไปโฆษณาหรือที่จ้ามันในชนรัวใจนั้น นี่พวกฉันไม่รับรอง อ่อนให้ถ้าเปลี่ยนใจแล้วลองพูดไป หรือนางไอ้กวางบาง แม้ถ้าเปลี่ยนใจลองพูดไปเนี่ยกวางบางเพราะทุกๆอย่างสละไง น้องไม่เคยจะได้ของ แต่ถ้าว่าพี่ชายไม่รับรองลูกในท้องที่เกิดมา พี่ต้องค่ายหน้าคน เออ พอกันทีเถอะน้อง ทุกครั้งที่เรามาเจอหน้ากันเนี่ยต้องมีเรื่องต่อล้อต่อเถียงทุกวันไป อันนี้เป็นเพราะว่าเราอยู่กันไม่เข้าใจกัน ในเมื่อรักไม่เข้าใจกันในรักแล้วมันจะยาวยืนไปถึงไหนกันละเธอหืม เพราะนับตั้งแต่ฉันได้มาอาศัยอยู่ในวัดนี้กับหลวงพ่อทองใบ ซึ่งมียอดทองกับลูกหมีได้เป็นนายทหารติดตามมาด้วย ทีนี้ก่อนที่ฉันจะมาอยู่ในวัดนี้ก็มีเธอมาอาศัยอยู่ในวัดนี้ก่อนฉัน ท่านอาจารย์ได้บอกไว้ว่า ได้ท่านนำเธอมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆเพราะเธอเป็นเด็กกำพร้าพ่อและกำพร้าแม่ ทีนี้เราทั้งสองก็อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกัน ไอ้ความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน จนเป็นเกิดความรักความใคร่ขึ้นมาในตัวฉัน ที่มีต่อเธอในครั้งนั้น ทีนี้ความรักครั้งนี้เขาเรียกว่ารักแรกพบ รักแรกพบเนี่ยมันเรรวนมันรุนแรงมันร้ายยิ่งกว่าโรคเรื้อนมันยิ่งกว่าเมาสุรา ไม่ได้เห็นหน้าเธอฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะ เป็นเอามากทีเดียวนะ ในที่สุด คืนหนึ่งฉันได้ตัดสินใจขึ้นไปพบเธอ แล้วก็ขอความรักจากเธอตรงไปตรงมานะแต่เธอนั้นเล่าก็กลับปฏิเสธต่อฉันโดยเธออ้างตัวเธอว่าตัวเธอเองเหมือนกาดำต่ำต้อยและเธอเปรียบพี่เสมือนหงส์ที่สูงศักดิ์ ทีนี้พี่ก็ได้อธิบายเธอเข้าใจว่าคนเรารักกันชอบกันมันไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์นะ มันอยู่ที่หัวใจของเราต่างหาก ในที่สุดฉันตัดสินใจขืนใจเธอจนกระทั่งเธอต้องเข้าฉิดใจผิดฉันด้วย เธอหาว่าฉันจะหนีเธอออกจากวัด เธอรู้เรื่องนี้มาจากใครหืม ใครเป็นผู้บอกให้เธอรู้ฉันรู้ดีนะว่าไอ้เมียมนุษย์ปากเหม็นคอยยุ นะยุแย่เธอให้เข้าใจผิดกับพี่ ก็คนคนนั้นเขาหวังดีต่อน้องถึงได้บอกค่ะเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันทำอะไรลงไปฉันรู้ตัวดีว่าฉันต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ แต่น้องสังเกตดูพฤติกรรมการแสดงออกของคุณดีนี่ครับ เพราะเมื่อก่อนนี้ ไปไหนเราก็ไปด้วยกันโอไปด้วยกัน แต่เวลานี้คุณชักจะเหินห่างจากน้องซะแล้ว น้องรู้ดีว่าคุณกำลังตีตัวออกห่าง ไม่ค่อยสนใจและก็ไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแต่ก่อนซะแล้ว นี่แสดงให้เห็นว่า ความมีน้ำใจหรือว่าความรักที่มีต่อน้อง ชักจะจืดจางซะแล้วตอนนี้ พี่อย่าลืมว่าน้องน่ะเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเราเมื่อเสียความเป็นสาวไปแล้วจะเรียกความเป็นสาวกลับคืนมาไม่ได้ผู้หญิงเรามีผัวก็ไม่หมายที่จะพึ่งพาดวาสนาผัวค่ะ อย่าลืมว่าตอนนี้น้องมีท้องได้สามเดือนแล้วยังไม่กี่เดือนข้างหน้า ทารกในครรภ์จะออกมาลืมตาดูโลกเด็กที่ไม่มีพ่อเด็กจะขาด เด็กจะไม่มีอนาคตที่แน่นอนเด็กจะขาดความอบอุ่น เด็กจะมีปมด้อยค่ะ นึกว่าสงสารเมียไม่สงสารเมียก็สงสารลูกอย่าหนีน้องนะพี่นะ